สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบกับข่าวเด็ดเจ็ดย่านน้ำกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าจะเอาข่าวข่าวเรื่องราวดีๆเอามาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั้งหลายนั่นเองครับวันนี้เพราะว่าธกส.ก็พร้อมที่เติมเงินสภาพคล่องให้ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทเพื่อที่จะให้เกษตรกรผ่านสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทโดยไม่ต้องใช้หลักอะไรประกันนั่นเองดอกเบี้ยก็ยังคงที่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารธกส.เปิดเผยว่าจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นก็ได้เห็นชอบให้ธกส.ขยายระยะเวลาการดำเนินโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า จากเดิมที่สิ้นสุดโครงการไปแล้วก็เอากลับมาขยายเวลาไปจนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองเพื่อที่จะช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระให้กับเกษตรกรลูกจ้างภาคเกษตรและที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้มีสภาพคล่องในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและป้องกันการก่อหนี้นอกระบบที่คิดอัตราดอกเบี้ยไม่เป็นธรรมวงเงินกู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทไม่ต้องใช้หลักประกัน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนปลอดเงินชำระคืนต้นเงินดอกเบี้ยใน หก เดือนแรกนั่นเองระยะเวลาการชำระคืนก็ไม่เกิน สาม ปีวงเงินรวมกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาททั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลมีนโยบายในการช่วยเหลือประชาชนโดยการออกมาตรการต่างๆมาสนับสนุนซึ่งธกส.เป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของรัฐบาลไปยังประชาชนไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินช่วยเหลือตามโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐการโอนเงินประกันรายได้พืชเศรษฐกิจหลักการประกันพืชผลและการเติมเงินทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้เกษตรกรนำไปลงทุนประกอบอาชีพและก็เสริมสภาพคล่องในการใช้จ่ายซึ่งในส่วนของสินเชื่อสู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ธกส.ก็ได้การสนับสนุนสินเชื่อแก่เกษตรกรไปแล้วกว่า เก้าพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท นายธนารัตน์กล่าวอีกว่าเพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และเว้นระยะห่างทางสังคมตามมาตรากระทรวงตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข ผู้ที่สนใจสามารถแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family และก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ได้แต่บัดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนสิ้นสุดถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นี่เองครับผม ใครที่ขาดสภาพคล่องสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั้งหลายก็ให้รีบติดต่อที่ธนาคารธกส.กันได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังคลิปนี้มีประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ